เราจะมาเล่นเป็นบทบาทหมอ แต่ไม่รู้จะได้เป็นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะ ผมสงสัยใครก็ไม่รู้
เข็มกับหมู
โอ้ แล้ว quest ตามปกติของเรา
โอเค ทีนี้ก็
มี sniper ปะวะ มีแค่นักต้มตุ๋น ดื่มน้ำก่อนนะ เพื่อปิดกั้น ตอนนี้เราก็ใส่สายไฟ
สีเหลือง สีเหลืองตัวกลาง
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเมื่อกี้เราก็จะไปหยอดที่โรงอาหารมันเชื่อมกันแล้วใช่ไหม มันจะมีแค่ห้องนึงอะที่มันเชื่อมไปตรงนั้นอะ โอเค เชื่อมกับห้องด้านล่างใช่ไหม
น้ำตาลจุกเก่งชิบหาย
กูบอกแล้วว่าไอ้น้ำตาลมันเป็น อันนี้ก็มาเกมต่อไปครับ หมอตอนนี้คืออยากเป็นหมอ ไม่ใช่ออกฆาตกรนะ อยากเป็นหมออ่ะ หมอช่วยชีวิตคนอ่านนานไง พูดไม่ทันขาดคำ พูดหมอได้ฆาตกร
Kill the body,
ของจริงฮะ
consume the soul.
พูดหมอได้ฆาตกร พูดหมอได้ฆาตกรเฉยๆนะทุก พูดหมอแต่ได้ฆาตกรกับน้ำเงินนะ นี่ ปิดไฟ จากนั้นก็แยกฮะ เนี่ยฮะทุกท่อน ลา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 เออ เฮ้ยเราลงท่อด้วย ย้อนเวลาไม่ย้อนได้ดี งั้นเรามาดูว่า แล้วก็เก่งพิมพ์ไปงี้แหละ แต่เราเป็นคนฆ่า แล้วเราจะก็กดหนีสิครับรอนล่ะ รีบเกินน้ำเงินเป็น อ้าว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไอ้น้ำเงินน่าจะเป็น ขอให้มันเป็น โอ้โห มันเป็นสับปะเลอ โอ้ ตาย เราจำเป็นต้องโหวตนะ เพราะว่าน้ำเงินเนี่ยมันเป็น กับเรา แต่เราจะทำภารกิจ นี้ให้ดีที่สุดละกัน เราจะปิดเตาปฏิกรณ์ เราก็แกล้งไปช่วยนะ แต่เราจะไม่กด แล้วก็ปล่อยให้เกมมันชนะ แค่นั้นแหละ มันจะกดไม่กดเนี่ย ถ้ากูไม่กดนะก็มีโอกาสชนะ ย้อนอย่างเยี่ยอะไรวะ เอาแดงได้ออกเฉยเอา ค่ายแค่
แอะแอะแอะเลย
1 2 3 4 4คน
เอากินน้ำนี่
อ้าวไอ้ส้มมันมาโหวตกับกูกับไอ้เอิร์ธได้ไง
แอะ แอะ
กูต้องเอามันออก แล้วก็ไอ้ส้มเหรอกูต่อไป
เก่งค่ะมัน
ค่ายอีก3คนก็จะชนะแล้วนี่ เราต้องทำให้ได้1 2 3โอเค เอาจัดไอ้ส้มออกเลย ไป คือแบบ มันกด
ยังไม่จบ
โอเควิญญาณถูกกำจัด
จบ จบยัง
ไม่ก็ เงินน้ำตาลมาก็ดี
วางไปค่อยนะแค่วันนั้นนะ แล้วลูกน้องคนแดกนั้นมันพดไหลแล้วนี่ มันคมนี่
ไอ้สันมันรู้ไม่น่าทำ
อย่างนี้น่ะ นี่ แข็งนะ นี่ บอกเก็บมันบอกหูดอกมันได้เจ็บกว่ามันอยู่จ้ะ
ทุกคนแพ้เลย
นี่มันเล่นแล้ว
เราไม่ทำแล้วมีคนมาทำด้านบนน่ะ แล้วเราก็แพ้โอ้ไม่นะ
ของที่ตัวมัน
งั้นขออีกตาละกันเนาะ อยากเป็นหมอแต่ไม่ได้เป็นหมอ
เอาไว้นี่นะไปเล่นนะ
อยากเป็นหมอตอนนี้อยากเป็นหมออย่างเดียวนะฮะ ขอเป็นหมอเถอะ
กล้องพุทอะไรอีกก่อน
ขอเป็นหมอขอเป็นหมอ
ไหนวะ
อย่างน้อยขอให้เป็นหมอแค่นั้นแหละ อยากเป็นหมอตอนนี้อยากทำความดีบ้างเมื่อกี้ทำความชั่วแล้วไม่น่าทำถ้าเราส้มนะ เราก็คงผ่านไปตั้งนานแล้วโอเคได้เป็นหมอ ไป เย้ได้เป็นหมอแล้วทุกคน มีหมอปรากฏตัว รอบนี้ได้เป็นหมอจริงนะฮะ ไปเลย ไปทำกัน ยูฮูยูฮูไปทำ quest ก่อน quest อยู่ที่โอ้ยมีสแกนตัว มีสแกนตัวด้วย ไปทำสแกนตัวก่อนแป๊บนึง ทำสแกนตัว เฮ้ยเราระแวงอ่ะ ไม่รู้จะมีคนตายหรือเปล่า เอามันฆ่ามันกด report เองเพราะมันมีกับดักหรือเปล่าเอาไม่มี มีต้มบอกว่าไม่มี ไม่ เนี่ยมันทำอย่างของมันทั้งนั้น
ยกปากตัวเอง ยกก็แอะเนาะ
แม่งออกมาเลยดีกว่ามั้งกูจำ
ตอนนี้ก็
กระบังบนอาบลงน้ำ
ไม่รอหมอเลยสักคน นะฮะ ถูกใส่หมอน่าจะไม่ได้เรื่องละ
ใส่
ใช้คำด่ารัดเลยเนาะ โอเค มันไม่ใช่ตัวแฝงนะ
เยี่ยม่วงเป็นแน่นอน
ตอนนี้ก็ทำต่อไป ทำดีต่อไป
เอามึงไม่ใช่ตัวแฝงมึงเป็นอะไรอ่ะ
ไป
มึงเป็นตะกะ
สงสัยมันน่าจะไม่ยอมเอา มันเป็นเตาปฏิกรณ์ซะแล้ว มันเล่นเตาปฏิกรณ์เลยนี่นา เล่นของใหญ่ให้ไอ้นี่ ไม่มั่นใจอ่ะ เอามันกดทำไม
ม่วงมึงยังไงบอกว่าสีส้มเป็นเนี่ย
มันก็น่าสงสัยดีนะ มันทำตัวแปลกๆ ผมมีน้องนะเนี่ยน้องมันกวน น้องมันกวนนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ร้องนะน้องผมมันกวนนะนี่ น้องผมมันกวนนะนี่ โอ้โอ้โอ้ ตอนนี้ออกจากยานไปสองคนแล้วฮะ ตอนนี้ก็วิ่งไปทำ quest กัน มันทำอะไรต่อปฏิกรณ์บัตรจะบ่อยจังวะ สอง เฮ้ยน้องผมมันกวนอีกแล้ว น้องผมมันกวนอีกแล้วครับ โอเคมีคนทำแล้วไปละ ไปทำ quest ของผมดีกว่า ถ้ามันมีคนตายเราก็จะรีบไปชุบทันทีนะ ตอนนี้ไม่มีคนแตกเลย ถ้ามันมีคนแตกเขาต้องรอหมอด้วยนะ หมอตุ้ย ไม่รู้จะมีคนแตกกระเป๋า ลองวิ่งหาดู แต่ไม่มีลูกถอนขึ้นเลย ไอ้ชมพูกับไอ้น้ำตาลไม่เป็นละหนึ่ง ไม่มีใครฆ่ากันเลย ตอนนี้เหลือจอมตะกะเปล่า ฆาตกรแตกหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่เอ๊ะ นี่ สอนชี้มาทางห้องไฟฟ้า อย่าเพิ่งไปกดเอ้า กูเป็นหมอ อีซาดกูเป็นหมอ
กินนะ
มันไล่กินแดงแล้วน่ะ แดงมึงเป็นน้ำแม่งไม่น่าเอาม่วงออกเลย กดอีโมจิเรื่อยๆ ไอแดงไปส้มน้ำตาลส้มด้านล่าง มันก็ต้องยอมคายมาดิ กูจะเป็นหมอกูก็จะไปชุบ ถ้ามึงแตกขึ้นมากูจะไม่ชุบเลย แม่งเอ้ยกินหมออีก โดนออกมาแม่งแดกหมอเข้าไปอีก ขอหานายอำเภอให้เจอก่อนตอนนี้ ไม่งั้นก็ฆาตกร ฟ้ามิน นี่ไอชมพูรีบหนีไป กูว่ามันเหลือแดงกับไอ้น้ำตาลแน่เลยวะ ที่หาไม่เจอเนี่ย
ในนี้มีฆาตกรปะ
ถ้าไอ้แดงมันปาดให้นี่เราจะขอบคุณแดงมากเลยเราจะไม่โหวตแดงออก แต่เราจะไปชุบไอ้ขาวก่อนไอ้เขียวก่อนนี่ แต่เราจะไปชุบไอ้เขียวไงแต่แม่งชุบไม่ทันอ่ะมันเจอไอ้เหี้ยนี่ก่อนอ่ะ ขอให้แดงปาดเถอะ มึงปาดแล้วมึงจะได้ ทุกคนถ้าไอ้แดงปาดเมื่อไหร่เนี่ยทุกคนต้องแบบ ช่วย ไอ้แดงอยู่ให้อยู่รอดๆอ่ะ แล้วกูก็จะไปชุบ คนตายถ้าไอ้แดงมันคือปาดเสร็จน่ะมึงไม่ต้องชุบมึงมาไอ้แดงเลยนะมันไม่ต้องกด ยังไงมันต้องเจอไอ้แดงตอนนี้นี่แหละ ยังไงขอให้แดงชนะเถอะ เออ นั่นแหละแดงชนะจบ ตอนนี้ฆาตกรชนะ นั่น โอ้โหไอ้เหี้ยนี่แดก
เหี้ยตกกินโคตรโง่
ไอ้เหี้ยนี่แดกเลยแดกเข้าไปหมดเลย ไอ้แดงแม่งก็ไม่มาฆ่าสักที
ตกกินโคตรโง่
ไอ้แดงมันไม่มาฆ่าสักทีเลยนะทุกคน โอ้โห ให้ข่าวมันเป็น นักสะกดจิต
เหี้ยเสือก
เดี๋ยวไอ้นั่นมันสไปเปอร์งั้นขอเกะ
กินโง่เขาได้เสือกกดอันนี้ไม่เป็นโอ้ไอ้เหี้ยโคตรโง่